ก็กวางฟินแลนด์นะคะ ปกติตรงนี้นะคะ กวางจะเดินมาหากินหญ้าแถวนี้มาทุกวันนะคะ มาหลายกลุ่มนะคะ บางวันก็ถ่ายทัน บางวันก็ถ่ายไม่ทันนะคะ ก็มีต้นแอปเปิลอยู่สามต้นที่บ้าน ก็เลยเก็บมาวางไว้ให้กวางกินนะคะ กวางก็จะมากินทุกวันเนาะ บางวันก็มาฝูง กลุ่มหนึ่งอะ สี่ห้าตัว บางวันก็มาสองตัว บางวันก็มาตัวเดียว อะไรแบบเนี้ยค่ะ มันเป็นคนละครอบครัวกันเนาะ คนละกลุ่มกัน เขาจะเดินแยกกลุ่มกันนะ เขาไม่เดินรวมกันฝูงใหญ่นะกวางอะ ปกตินะจะเห็นแบบเนี้ยทุกวัน เห็นไหม แอปเปิลเราจะเก็บไปวางไว้บนพื้น เพื่อรอให้น้องกวางมากินนะคะ อันนี้เราถ่ายในบ้านนะ ถ่ายในบ้าน ถ่ายในบ้านตรงหน้าต่างนะคะ ต้องแอบแอบถ่ายนะ เดี๋ยวน้องเห็น เดี๋ยวกวางเห็นก็จะวิ่งหนี ก็จะถ่ายไม่ได้นะคะ ค่อนข้างไกล ไกล ก็เลยซูมได้แค่นิดหน่อยนะ ถ้าซูมเยอะเดี๋ยวภาพมันแตก กวางมาหากินหญ้านะคะ เป็นกวางธรรมชาตินะ ไม่ใช่กวางเลี้ยง บ้านเราแอปเปิลเยอะไง ก็เลยแบบ กวางอ่ะ คือต้นแอปเปิลอ่ะ มีทุกบ้านนะคะ ประเทศฟินแลนด์มีเยอะมากนะคะ แล้วทีนี้พอมันดกใช่ไหม มันก็ร่วงเต็มพื้น ก็คือเดินไปที่ไหนก็มีแต่ต้นแอปเปิลร่วงเต็มพื้น กวางบางทีก็อยากกินก็กิน บางทีเยอะเกินก็กิน กินจนเบื่อแล้ว นั่นแหละ ก็เลยจะไม่กินเนาะ แต่ว่าถ้าเอาวางไว้เรื่อยๆ เดี๋ยวกวางก็จะมากินเรื่อยๆ ทั้งกระต่าย ทั้งกระรอกอะไรเงี้ย หลายอย่าง สัตว์ป่า แต่ที่ถ่ายได้ทันก็คือกวางเนาะ เพราะว่ามาทุกวัน แต่ว่ากระต่ายนี่ก็มาทุกวันเหมือนกัน แต่ว่าถ่ายไม่ทันเนาะ กระต่ายนี่จะถ่ายไม่ทัน ถ่ายได้แต่กวาง มันจะมีหลายกลุ่มนะ อันนี้กลุ่มนี้มันจะชอบมาหน้าบ้าน อีกกลุ่มหนึ่งมันจะชอบไปหลังบ้าน เพราะว่าแอปเปิลปลูกไว้หลังบ้านเนาะ ต้นแอปเปิลหน้าบ้านไม่มีก็จะเก็บใส่ถัง เก็บแอปเปิลใส่ถังแล้วมาวางไว้ให้กวางกินเนาะ ถือซะว่าเป็นขนมขบเคี้ยวเนาะ บางทีก็เบื่อแอปเปิลนะ ก็กินแต่หญ้าเหมือนกันเนาะ ไปแหละ เดินไปเรื่อยๆ ไปหากินเนาะ กวาง